สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไอโฟนครับ
น้องอายุเท่าไหร่นะ
อายุ9ขวบครับ
9ขวบ
ครับ แล้วพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อ Thant Zin พี่อายุ21แล้ววันนี้น้องมาทำอะไรที่เนี่ย
อ๋อ มาไหว้พระครับ
มากับใครอ่ะ
มากับพ่อแม่ครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่กรุงเทพครับ
แล้วตอนนี้พ่อแม่อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหน หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ อันเจอกันนะ สวัสดีครับ
ครับ
9ရက်6လပိုင်း2025ကျွန်တော်ထိုင်းနိုင်ငံရောက်တာ၃နှစ်ပြည့်ပါငါးမျက်နှာဖျားပထမဆုံးအကြိမ်နဲ့ရောက်ခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်လာတာအန်ရှယ်နဲ့ထင်းအဖွဲ့လိုက်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်အနောက်မှာပါ။